สอนเผย ตัวเลขการผลิตอ้อยและน้ำตาลทราย ปี 2566/67 ปริมาณอ้อยเข้าหีบ 82.17 ล้านตัน ผลผลิตน้ำตาลทราย 8.80 ล้านตัน เรามาติดตามข่าวสารอ้อยและน้ำตาลกันต่อเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมมีข่าวสารแจ้งให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย รับทราบข่าวสารกันเช่นเดิมนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับทางสอนนะครับได้ออกมาเปิดเผยตัวเลขการผลิตอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับในส่วนของปริมาณอ้อยเข้าหีบนะครับและผลผลิตน้ำตาลทราย ในปีการผลิต 2566/67 นะครับซึ่งนะครับจะมีตัวเลขอยู่ที่เท่าไหร่กันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ทางด้านนายวลิตวิเศษศิลป์นะครับเลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับซึ่งได้ออกมากล่าวว่าในฤดูการผลิตปี